สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้เป็นการเรียนวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนการสอนนะคะ ในวันนี้เรามาดูหนังสือภาษาไทยเราก่อนนะคะ ว่าในภาษาไทยนั้นเราใช้หนังสือทั้งหมด 3 เล่มนะคะซึ่งประกอบไปด้วย 1. ภาษาพาที 2. วรรณคดีลำนำและ 3 นะคะ แบบฝึกทักษะภาษานะคะค่ะและก่อนที่เราจะทำแบบฝึกทักษะภาษาได้นั้นนะคะ เราก็ต้องอ่านจากหนังสือภาษาพาทีและวรรณคดีลำนำเพื่อนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปทำแบบฝึกทักษะกันค่ะค่ะนักเรียนเมื่อเรารู้จักหนังสือเรียนของเราแล้ว ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพยางค์และคำในภาษาไทยกันนะคะ ซึ่งพยางค์หมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาในครั้งหนึ่งหนึ่งโดยเสียงนั้นจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้นะคะ โดยเปล่งเสียงออกมาหนึ่งครั้ง เราเรียกว่าหนึ่งพยางค์ เปล่งเสียงออกมาสองครั้ง เราเรียกว่าสองพยางค์ เช่นคำว่า ประวัติศาสตร์จำนวนพยางค์ก็คือ 4 พยางค์นะคะคำว่า สมาธิจำนวนพยางค์ก็คือ 3 พยางค์ค่ะ หรือคำว่า สวรรค์ ก็คือ 2 พยางค์นะคะค่ะ ต่อไปเป็นความหมายของคำนะคะคำตามความหมายในหลักภาษานะคะ หมายถึงเสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง อาจเป็นเสียงที่เปล่งออกมาครั้งเดียวหรือหลายครั้งก็ได้นะคะ เช่น นา เป็นคำหนึ่งคำหนึ่งพยางค์ ชาวนา เป็นคำหนึ่งคำสองพยางค์ นักศึกษาเป็นคำหนึ่งคำสามพยางค์ค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนอ่านภาษาพาทีเรื่องจากผาแต้มสู่อียิปต์และให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาไทยบทที่ 1 ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ เรื่องพยางค์และคำค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของคำว่าพยางค์กันดีกว่านะคะ พยางค์คือ เสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งหนึ่งหรือหลายๆ ครั้ง โดยอาจจะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้นะคะ เช่นคำว่า ขะ ขออะขะ มีหนึ่งพยางค์ไม่มีความหมาย คำว่า ขยะ มีสองพยางค์หมายถึง เศษสิ่งของที่ทิ้งแล้ว คำว่า ขมักเขม้น มีสี่พยางค์หมายถึง ตั้งใจทำอย่างรีบเร่ง เพื่อให้แล้วเสร็จไป เมื่อเราทราบความหมายของคำว่าพยางค์แล้ว เรามารู้จักความหมายของคำว่าคำนะคะคำหมายถึง เสียงที่เปล่งออกมาแล้วมีความหมาย โดยคำอาจจะมีหนึ่งพยางค์หรือหลายพยางค์ก็ได้ เช่นคำว่า เบา มีหนึ่งพยางค์หมายถึง สิ่งของที่มีน้ำหนักไม่มากคำว่า รำคาญ มีสองพยางค์หมายถึง อารมณ์ไม่ดีหรือหงุดหงิดคำว่า ภาพยนตร์ มีสามพยางค์หมายถึง กระบวนการบันทึกภาพ แล้วนำออกมาฉายในลักษณะเป็นภาพเคลื่อนไหวเมื่อเราทราบความหมายของคำว่าพยางค์และคำแล้ว เรามาดูกันค่ะ ว่าคำที่มีหลายพยางค์นั้นจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะคำที่มีหลายพยางค์อาจประกอบด้วยพยางค์ที่ไม่มีความหมาย และพยางค์ที่มีความหมาย มาดูคำที่ประกอบด้วยพยางค์ที่ไม่มีความหมายกันค่ะ เช่นคำว่า ขนม ขนมมาจากพยางค์สองพยางค์นะคะ พยางค์แรกคือ ขะ ขออะขะ ไม่มีความหมายค่ะ พยางค์ที่สอง หนม หอนอโอมอหนม ไม่มีความหมายเช่นกันค่ะ แต่เมื่อเรานำคำสองคำนี้มาผสมกัน จะได้คำว่า ขนม ขนมหมายถึง ของกินที่ไม่ใช่กับข้าว มักจะมีส่วนผสมของแป้งและน้ำตาลค่ะคำที่ประกอบด้วยพยางค์ที่มีความหมายและไม่มีความหมาย เช่นคำว่า โจ่งแจ้ง คำว่าโจ่งแจ้งประกอบด้วยสองพยางค์ พยางค์ที่หนึ่ง คำว่าโจ่ง โจ่งไม่มีความหมายค่ะ พยางค์ที่สอง คำว่าแจ้ง แจ้งหมายถึง การบอกกล่าวให้ทราบ เมื่อนำสองพยางค์นี้มารวมกัน จะเกิดเป็นคำว่า โจ่งแจ้ง ซึ่งมีความหมายว่า เปิดเผย ไม่ปิดบังค่ะ คำที่ประกอบด้วยพยางค์ที่มีความหมายทั้งหมด เช่นคำว่า แม่น้ำ แม่น้ำเกิดจากพยางค์สองพยางค์มารวมกัน พยางค์ที่หนึ่งคือคำว่า แม่ หมายถึงผู้ให้กำเนิด พยางค์ที่สองคำว่า น้ำ หมายถึงของเหลวชนิดหนึ่ง เมื่อนำสองพยางค์นี้มารวมกัน จะเกิดเป็นคำว่า แม่น้ำ มีความหมายว่า ทางน้ำธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับความหมายของคำว่าพยางค์และคำ จำง่ายๆก็ได้นะคะ พยางค์คือ เสียงที่เราเปล่งออกมาแล้ว มีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ค่ะ ส่วนคำว่าคำคือ เสียงที่เปล่งออกมาแล้ว จะต้องมีความหมายค่ะ โดยมีหนึ่งพยางค์หรือหลายพยางค์ก็ได้นะคะ ไว้พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ